เมื่อคนเขาเห็นว่าไอ้เงินจะเป็นเหตุให้ได้อะไรไปเสียทั้งหมดตามที่เราต้องการ ก็เลยหลงไหลในการได้เงิน ได้เงินมากๆ ถ้าให้พูดตรงๆก็จะพูดว่านักเรียนนักศึกษาทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ ตั้งใจจะเรียนให้สำเร็จเพื่อหวังอะไร เห็นกันอยู่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีทั่วไปว่าเพื่อให้มันได้เงิน ถ้า เขาถามว่าอะไร ดีที่สุดสำหรับเราให้เราเลือก เราก็จะเลือกเอา สิ่งที่มันได้อย่างอกอย่างใจไปเสียหมดนั่นแหละว่าดีที่สุด จริงไหมคอยลองคิดดู ว่า มันได้อย่างใจไปเสียหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละมันดีที่สุด เราก็จะคิดอย่างนี้ คือง่ายที่จะคิดอย่างนี้ โดยที่ไม่รู้ ว่าความจริงนั่นมันจะเป็นอย่างไร เมื่อคนเขาเห็นว่าไอ้เงินจะเป็นเหตุให้ได้อะไรไปเสียทั้งหมดตามที่เราต้องการ ก็เลยหลงไหลในการได้เงิน ได้เงินมากๆ ถ้าให้พูดตรงๆก็จะพูดว่านักเรียนนักศึกษาทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี่ ตั้งใจจะเรียนให้สำเร็จเพื่อหวังอะไร เห็นกันอยู่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณีทั่วไปว่าเพื่อให้มันได้เงิน และเงินนั้นจะไปใช้อะไรได้ตามที่ตัวต้องการ เลยสรุปความว่า ต้องการอะไรได้อย่างนั้นนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด นี่เป็นเรื่องความรู้สึกที่อาจจะเกิดขึ้นได้เองตามวิสัยของชาวโลก ที่นี่เมื่อมองดูถึงทางฝ่ายศาสนา เขาก็ยังค้านว่า มันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า มันก็จะต้องการกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไม่รู้จักอิ่มจักพอ ต้องการอะไรก็ได้ต้องการอะไรก็ได้ต้องการอะไรก็ได้ มันก็ต้องการจนเป็นบ้าเป็นหลังไปเลย มันก็ไม่ถึงที่สุด ที่จะทำให้หยุดความต้องการจะได้ ทางศาสนาก็จึงถือเป็นทำนองที่ว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้เราหยุดต้องการอะไรอะไรจะได้นั่นแหละมันดีที่สุด นี่มันเกิดขัดกันขึ้นมาอย่างนี้ เราจะเลือกเอาอย่างไหน